เอา จอดยาวเลยครับ <laughs> จานกบตักไม่ทัน วิ่งใกล้ๆครับ วิ่งงานปากบ่อ เดี๋ยวพาไปดูครับ เอา ป๋าเบิ้มสายควันครับ ขี่หลังเสือแล้วจานกบ
โอ้ยน้ำเต็ม
ขอสวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งโนนดินแดง
แกให้เป็น
จะว่างานปากบ่อก็ไม่เชิงครับ
เรื่องเรียนเรียบ
แต่มันไม่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่ไกล
แกแต่ ไปเป็นแม่ แล้วฝากให้ ไม่ลืม ไปแล้ว
อาการ PC 70 ของเราก็ยังไม่
สมมติแก
ดี
ไป
100% ครับ
ตอนตี 5วันนี้
ประมาณ
แกก็กลับมาตี 5
70-80% ครับ อาการ ก็ยังโหลดอยู่ เท่าแก่ก็มาดูอาการอยู่ใกล้ชิด ตลอดเลย นั่นครับเท่าแก่ยืนอยู่เสื้อลายๆ <laughs> ดาบชัยครับ ดาบชัยเจริญทรัพย์พี่ชาย
ตรงนี้ร่มทั้งวัน
ป๋าชาติเจริญทรัพย์ครับ
อยู่ตรงนี้
ก็อยู่กับบ่อ3ไร่นี่แหละ 3-4 ไร่ ไม่รู้กี่ไร่เลยแต่ดู <laughs> ระดับสายตาวัดกับทางสายตาเลย ใหญ่พอสมควรครับบ่อนี่
รถสายควันครับพี่น้อง
<laughs> สายควัน
แรงเด้อคันเร่งอื่นโคตรอ่อนอยู่เร่ง ผมเหยียบไฟฟ้า
อ้าวดูถูกไม่ได้นะเครื่อง เก่าคันเก่าๆแรงด
เหยียบง่ายกว่า
ี
ตามทันเหรอ
ตามไม่ทันดอกถ้าได้ขึ้นหลังถนนแล้ว
ผมเห็นอื่น พี่เกมอื่นเหยียบที่ตูดแล้ว เบิ้มจับเต็มที่เลยโอ้
<laughs>
เกินแต่ตามทันทีนี่
เป็นแต่ควันควันครับ
ควัน
แรงเลยครับหลังถนนก็ได้ครับรถป๋าเบิ้ม
ก็มีแต่เร่ง ควันขาวถ้าเร่งแรงๆนี่ก็ตาม
จะเก่า จะเก่าจะใหม่ ค่าเที่ยวก็เท่ากันคือเก่า
แต่ควันน่าสะใจมากเลย เหยียบจนควันขาวเป็นควันดำเลย
<laughs> ก็ติดตามดูอาการ เจ้าขมิ้นน้อยของเราไปเรื่อยๆครับ
ก็แกใส่ให้เราว่าเกือบอัดกล่องเนอะ
ก็ไปซื้อ กรองใหม่มาหมดแล้วครับกรองไฮดรอลิก เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนกรองใหม่หมดทุกอย่างแล้ว
น้ำครับพี่น้อง
ตั้งแต่ ไปสุรินทร์ กลับมาเลยครับ PC 70 เหมือนจะ บอบช้ำเหลือเกิน ไปแล้วครับสายควัน <laughs>
สายควันครับพี่น้อง
ดูถูกไม่ได้ครับ เป็นแต่ว่าควันออกอย่างนี้แรงนะ
ที่ตลาดเช้าเรา
น่าน
เมีย
พอแต่กดแรงๆไปจริงๆควันก็เริ่มหายครับ
เจ้าของร้านตลาดเซลล์โอ้ไม่ใช่ไก่ย่างหรือไม่ไก่คันนั้นก็ย่างเลย
<laughs> เอ้าบดบังทิวทัศน์เลยตรงนี้
รถสายควันนี่หว่า
<laughs> โดนเซล โอ้มือซ้ายอย่าไปเซลเขามาก แรงดี จอดรอเป็นแถวเลย นู่นสับสองไปอีก
ก็ช่วยสองรอบ
ต่อไปเสียเกม เดี๋ยวขึ้นบ่อเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ มีแปรดแน่นอน ได้ขี่หลังเสือแล้วสบายเลยอาจารย์กบ เอาขออภัยครับเมื่อกี้มีสายเข้า ในหน้าเห็นรถหายไม่ไปเทดินโทรมาถาม กำลังเปลี่ยนโชเฟอร์อยู่ครับ เท่าแก่ลงอาจารย์กบขึ้นแทน มาดูแปรดแปรด น่านมีลื่นครับลื่น
โอ้ รถเล่นพลังไม่บอก
กระจอกแท้
เพิ่มมา
<laughs> สู้ป๋าเบิ้มก็ไม่ได้ สายควันยังแรงกว่าเลย อ้าวนิชาดัมซิ่งครับ ลั่นแน่นอน โอ้ย กด ดินเปียกๆครับ หนักพอสมควร สับซองออกไปเลย ไปกลับก็ประมาณ <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ประมาณ700 เมตรครับไปกลับ กึ่งปากบ่อ อ๋อมันลื่นครับอาจารย์เกือบก็เลยต้องโกยออกก่อน เสียกำลังรถครับถ้าลื่น โอ้ยไม่มีร่มอยู่เลย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ให้กับทีมงาน อ๋อฝาท้าย เหมือนจะหลุดแล้วนะ ปากนกแก้วไม่งับ เอาดินดึกเอานั่นค่อยได้ยิน
ทำไมไม่ปิดข้างน่ะ
<laughs>
ตายไม่หนี
มันหนีบอยู่ฝั่งเดียวมั้ง
นี่เปล่าคำเดียว
ฝั่งนกแก้วหนีบอยู่ฝั่งนู่น ฝั่งนกแก้วหลุดฝั่งหนึ่งยังเหลืออีกฝั่งหนึ่ง
ไม่หนี
อ่ะเดี๋ยว ซูมให้ดูอีกนิดนึง ถ้าซูมเยอะเกินไปเดี๋ยวภาพจะแตกครับ โทรศัพท์ราคาถูก <laughs> อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชม ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งโนนดินแดงโดยดีเสมอมายังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไป ช่วยกันติดตามช่วยกันดูไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมงานดาบชัยหรือว่าทีมงานชาติเจริญทรัพย์กับเจ้าขมิ้นน้อย PC 70
อาจารย์บัววันด้วย อาวันมาดูบน
มาเจอช่วงนี้งานเยอะด้วย PC 70ก็ยังทรงๆอยู่ ยังไม่เต็มร้อยเลย โอ้ เอาต้องได้ลงมาดันกันแล้ว ไม่รอดครับไม่รอด ยังไม่ได้ 100% เหมือนเดิมเลยคือ PC 70ของเรา เจ็บมากเลยครับรอบนี้ เท่าแก่ไม่กล้าหนีไปไหนเลย ต้องอยู่ดูอาการตลอด ทั้งวันเลย โน่ ไม่รอดครับไม่รอด จะเททิ้งหรือยังไง อาจารย์กบจะให้เททิ้งหรือเปล่าเอาตั้งลำแล้ว สวิงก็เบรกไม่ค่อยจะอยู่ครับนั่น สายไปสายมา โอ้โห ไม่ไปเลย
ได้ ไงทำได้ไหม
มันเอียงซ้ายนะ ยกดำไม่น่าจะได้แล้วเอียงซ้ายครับ ถ้าเอียงขวาได้อยู่ครับ ไอ NPR แต่ NPR เอียงซ้ายยกดำยากครับ เพราะว่าดำ มันเสียรูปไปทางซ้าย คอยดูอาจารย์กบตั้งลำก่อน ขุดออกนั่นเด็ก โบ ดิน เปียกๆด้วยหนักครับหนักหน้าดูเลยดินเปียกๆ
เดี๋ยวมันต้องมาดัด แค่ เพราะว่า เดี๋ยวพอไปเอง
ถ้าพูดไป PC 70 คันนี้ก็ทำงานเกินตัวจริงๆ ตักดินไม่แพ้คันใหญ่เลยครับ ทำงานแทบไม่มีวันหยุดเลย พอแต่ป่วยก็ป่วยหนักเลยครับ ป่วยโทรมเข้าห้อง ICU เลย <laughs>
เพลงตัวหายอยู่เลยตัวหาย ไปกินก่อน รับน้อยรถ รับน้อย
ดินเหนียวครับติดกระบะ จะได้แซ่ดำกันอีกแล้วนี่งานนี้ อ๋อ ตักใส่เลยนี่ปากนกแก้วยังไม่งับเลย เอาวิ่งใกล้ๆครับไม่เป็นไร แม่ ใจเกินร้อยจริงๆครับ PC 70 ขนาดอาการไม่เต็มร้อยแต่ทำงานเกินร้อยครับ ข้อความอะไรอีกเนาะเนี่ย ยิ่งอีกกี่อึดใจก็จะหมดงวดแล้ว ดันมาเป็นอีก อ้าว อาการไม่เต็มร้อยก็จัดหนักเกินร้อยครับ <laughs> สู้กันต่อไป งานช่วงนี้เยอะด้วย ทำได้ก็ทำ กด โน กดให้มันพ้นๆไป <laughs> โอ้ ตูดแตก ขี้แตกแล้วครับ ขี้แตก อย่าว่าเอาไปเลือดถนนเขาเด้อเนี่ย <laughs> เอาเท่าแก่เรียกก็ไม่หยุด <laughs> เท่าแก่ให้เทตรง เท่าแก่ให้เทตรงบ่อเลย เทให้เจ้าของที่ครับ อ่ะฟูโซ่ครับ แรงแน่นอนครับคันนี้ 6M61 225โอ้ จะอัดกล่องแล้วนี่ จานกบ มันจะลื่นในที่ NPR ทำขี้เตียก ตรงนี้แหละนี่ ดินเปียกๆด้วย น่ะมีลื่นครับลื่นลื่น โอ้ อ้าวลื่นลื่นลื่น <laughs> ว่าแล้วพูดไม่ผิดเลย ต้องลื่นครับ ว่า NPR ตูดแตก ต้องเอารถไถมาปาดไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย ถอยไปยาวๆเลย ถอยไปยาวๆ แล้วก็พุ่งใหม่ NPR ทำเหตุครับสังเกตได้ <laughs> รอบนี้น่าจะขึ้นครับ ทำเล่นๆไม่ได้ครับ อ้าวตรงนั้นอีก โอ้ยจะสุดแล้ว โอ้ไม่รอดครับ เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว มันก็จะสุดแล้วนะ พ้น <laughs> NPR ทำเหตุครับ อ่ะต่อไปเสียแจ็คครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ